ในตอนที่แล้ว เราเจอด้านมืดของความมั่นใจเกินแผน วันนี้เราจะมาคุยกันตรงๆว่า จะคุมมันยังไง เพื่อไม่ให้ความมั่นใจกลายเป็นตัวการทำลายพอร์ต หนึ่ง. รู้ว่ามั่นใจกับมโนต่างกันยังไง มั่นใจคือสิ่งที่มาจากการฝึกซ้อม จากการรอจังหวะ รอแท่งยืนยัน และรอจุดเข้าที่ชัดเจน มโนคือ เข้าเพราะเราคิดว่ามันจะลง เข้าเพราะเมื่อกี้พลาดเดี๋ยวเอาคืน แบบนี้ไม่ใช่ความมั่นใจ นั่นคืออารมณ์ล้วนๆ ก่อนเข้าไม้ ถามตัวเองเลยว่า นี่เราเข้าเพราะตามระบบ หรือเพราะมั่นใจเองเฉยๆ สอง. ใช้ checklist เป็นตัวกรองมั่นใจ ก่อนเทรดทุกไม้ ลองตั้ง checklist ง่ายๆ คือ มีแนวรับแนวต้านชัดไหม มีเส้น เอส เอ็ม เอ สาม ตัด เอส เอ็ม เอ ห้า จริงหรือเปล่า มีแท่งยืนยันปิดเหนือเส้นไหม มี rejection ไหม ผ่าน สามถึงสี่ ข้อเท่ากับเทรดได้ ไม่ผ่านเท่ากับไม่เทรด แม้มั่นใจแค่ไหน ก็ให้ checklist ชนะมั่นใจ สาม. คุมมั่นใจด้วยการหยุดหลังไม้ที่ชนะ หลายคนพลาดเพราะชนะแล้วฮึกเหิม คิดว่าต่อไปก็เข้าอีกได้อีก สุดท้ายมักเป็นไม้พัง ให้ลองใช้กฎว่า ชนะไม้ไหนหยุด ห้า นาที หายใจลึกๆ เขียนบันทึกลง Google Sheet เพื่อเตือนตัวเองว่า อย่าเพิ่งหลุดแผนตอนที่มือขึ้น สี่. ใช้ข้อมูลย้อนหลังเตือนอีโก้ เอาเทรดย้อนหลัง ยี่สิบ ไม้มานั่งไล่ดูว่า ไม้ไหนเทรดตามระบบแล้วชนะ ไม้ไหนมั่นใจเองแล้วพัง คุณจะเห็นเลยว่า ความมั่นใจแบบไม่ตามแผน เท่ากับโอกาสลบ แล้วคุณจะเริ่มกลัวความมั่นใจแบบผิดๆ ห้า. เตือนตัวเองทุกวันว่า พอร์ตเราไม่ใช่ของเล่น ทุกออเดอร์คือเงินจริง ทุกไม้ที่หลุดแผนคือการทิ้งเงินให้ตลาด และทุกครั้งที่ควบคุมตัวเองได้ เท่ากับกำไรระยะยาว อย่าปล่อยให้ความมั่นใจที่ไม่ถูกควบคุม มาลบล้างสิ่งที่เราสร้างมาเป็นเดือนเป็นปี สรุปอีกที ควบคุมมั่นใจด้วย checklist ไม่ใช่ความรู้สึก หยุดพักแม้จะชนะ เพื่อระบายพลังอีโก้ ใช้ข้อมูลย้อนหลังส่องพฤติกรรมตัวเอง เตือนตัวเองว่า พอร์ตเราคืออาชีพไม่ใช่บ่อน Episode ที่ สิบสาม คุมความมั่นใจให้อยู่ในแผน เทรดให้เหมือนนักกีฬาไม่ใช่นักเลงอารมณ์ มั่นใจได้แต่ต้องมั่นใจภายใต้แผน เพราะในเกมนี้ คนที่ควบคุมตัวเองได้เท่านั้นที่อยู่รอด เจอกัน อี พี สิบสี่ ครับ เทรดไม่เกินแผน